สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงความหลากหลายทางอัตลักษณ์ทางเพศในโลกอนิเมะหรือโลกมังงะนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะครับเรามาเริ่มที่ตัวละครแรกกันเลยดีกว่านะคะ ตัวละครแรกนะคะอิโนสุเกะค่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปตรงนี้ ติ้ง จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะ ซึ่งอิโนสุเกะเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าเป็นตัวละครผู้ชาย แต่มีใบหน้าแล้วก็ทรงผมเนี่ยคล้ายกับผู้หญิงมากๆเลย ซึ่ง character ของตัวละครเนี้ย จะเป็นตัวละครที่มีความมุทะลุมีความ ด้วยความที่อิโนสุเกะเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาในป่าเนาะเขาก็จะมีวัฒนธรรมหรือการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากตัวละครอนิเมะอื่นที่ถูกเลี้ยงดูโดยมนุษย์ ซึ่งอิโนสุเกะเนี่ย เป็นตัวละครหนึ่งที่ทางผู้เขียนเนี่ยวาง character มาว่า เป็นผู้ชายนี่แหละ แมนๆเลย แต่มีใบหน้าแล้วก็ทรงผมที่มีความเป็นผู้หญิง ซึ่งเรามองว่า ประเด็นเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเรามักจะพูดถึงความหลากหลาย ในชีวิตจริงใช่ไหมคะแต่ในโลกอนิเมะเนี่ยมันยังมี character อื่นๆที่มีความแตกต่างแล้วก็ถูก commerce กันด้วย บางสิ่งบางอย่างทำให้เราเนี่ย อินกับ character นะคะ โดยอิโนสุเกะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เราอยากจะพูดถึงนะคะ ตัวที่2ตัวละครที่2มาจากเรื่องวันพีซค่ะ เราให้ทุกคนทายกันดีกว่า ว่ามีตัวละครอะไรบ้างเราหยิบมา2ตัวในเรื่องวันพีซติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอเค นั่นก็คือ Mr. Two และ Mr. Three ค่ะ โดย Mr. Two นะคะเป็น หนึ่งในองค์กร Baroque Works แล้วก็ มีพลังพิเศษที่สามารถ เปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาเป็นตัวละครที่ตนเองเนี่ยสัมผัส ก็คือ ใน Mr. Two เนี่ยเรามองว่าตัวละครนี้มีความสนุกอยู่ใน character ของมัน โดยไม่ว่าจะเป็นท่าทางการเต้นบัลเล่ตลอดเวลาหรือ character ต่างๆที่อาจารย์โอดะได้เขียนลงไปนะคะ เรามองว่า Mr. Two เนี่ย คือสีสันของเรื่อง One Piece เลย แล้วก็ Mr. Three นะคะ ผู้มีพลังวิเศษที่เป็นเทียนไขเนาะ ตัวละครนี้ค่ะ อาจจะไม่ได้มีอัตลักษณ์หรือ อะไรที่ชัดเจน แต่เราสามารถมองและรู้ได้เลยว่าตัวละครนี้เป็น LGBT แน่นอน แล้วเขาก็ไม่ได้สร้าง หรือยัดเยียด character พวกนี้ ลงไปให้มันดู woke เกินไปอะค่ะ เรามองว่า ในเรื่อง One Piece เนี่ย เขามักจะพูดถึงประเด็นต่างๆได้อย่างแนบเนียนแล้วก็แยบยลสุดๆไปเลยค่ะ โอเค เรามาพูดถึงตัวละครสุดท้ายค่ะ ที่เราจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือ กาเวนค่ะ จาก อัศวิน7บาท ศึกสี่อัศวินการวิบัติ สี่อัศวินนะคะ โอเค กาเวนเนี่ย คือรูปร่างหน้าตานะคะ เป็นผู้หญิงแล้วก็มีขนาดหน้าอกเนี่ยเป็นเหมือนผู้หญิงเลย ก็คือเป็นผู้หญิงนั่นแหละ แต่มีความกล้าม มีความ body มีความ เป็นผู้ชายคล้ายๆกับอิโนสุเกะเลยค่ะ ก็คือมี body ร่างกายเนี่ยเป็นผู้ชาย มี six pack แล้วก็แต่มีรูปร่างหน้าตาเป็นผู้หญิง ซึ่งตัวละครของกาเวนเนี่ย เรามองว่า ค่อนข้างที่จะมี character ที่มีความกล้าหาญแล้วก็กล้าที่จะทำอะไรในสิ่งที่นอกกรอบหรือว่า เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะคะ และนี่คือ4ตัวละครที่เรานำเสนอแล้วก็มาพูดคุยในวันนี้ค่ะ ซึ่งเราจะสรุปโดยรวมว่าจริงๆแล้วอะค่ะ อัตลักษณ์ทางเพศหรือความหลากหลายทางเพศทั้งในชีวิตจริงและก็ในโลกอนิเมะเนี่ย เราไม่ สามารถ judge หรือตัดสินใครที่ภายนอกได้เลย เขาอาจจะมี character หรือนิสัยที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งคือ เขาก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งเราอยากจะ ฝาก ถึง ข้อความถึง young generation หรือคนรุ่นใหม่ๆนะคะว่า จริงๆแล้วอะค่ะ เราไม่ต้องเอาตัวเองไปให้คนอื่นตัดสินหรือว่า เราจะถูกคนอื่นมองว่าเรา มี character อย่างไร จริงๆแล้วเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเกิดแก่เจ็บตาย anyway แล้วก็ เรา ไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจคำพูดเหล่านั้นมากมาย แค่เรารู้ตัวเราเองว่า who you are and who I am แล้วก็ ทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง และอยากให้ทุกคน respect ในตัวเองมากๆ วันนี้ก็ขอจบรายการอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะยังไม่ได้ตั้งไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาพูดกันประเด็นอื่นในตอนอื่นๆถัดไป วงเล็บ ทุกๆวงการเราจะรันไปเรื่อยๆ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมันจะนานเกิน สวัสดีค่ะ ฝากช่องลำดวนด้วยนะคะ